สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับพวกเรากันอีกแล้วนะคะ พี่นุ่นค่ะ
อุ้มค่ะ
คลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ เราอยู่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยค่ะน้องๆ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่น map อะไรกันคะน้องอุ้มมี่วันนี้
เป็นแบบสักอย่างหนึ่งนะคะ ให้เราแบบดีไซน์
น้องอุ้มมี่อ่ะเป็นคนเลือกให้พี่เองว่าอยากเล่นแบบนี้มากๆเลยนะจ๊ะเราก็เลยจะมาเล่นกันเนาะ
ใช่ แล้วทุกคน
ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องหาตัวละครกันก่อนว่าเราจะเอาตัวละครตัวไหนเป็นตัวของเราเองนะคะ น้องอุ้มเอาได้ตัวหรือยังคะ
ก็กำลังหาดำๆอยู่เลยค่ะ ว่าตัวไหนเข้ากับตัวเอง เพราะว่าก็มีสีที่ชอบเยอะนะในตัวเนี้ย
โอเค พี่นุ่นได้ตัวละครแล้ว
สีอะไร โอ้โห สั้นจิลิต
อ่ะถ้าเอาแล้วทำไงกด
กดตรงข้างล่าง
เลือกตรงนี้แล้วพี่นุ่นก็เข้ามาแล้วนะคะ
ชุดหนูแบบตัวลายมากเลยอ่ะคุณแม่
ตอนนี้พี่นุ่นเหมือนบาร์บี้อ่ะที่ใส่หมวกยาวๆสวัสดีวันนี้เรามีเพื่อนเข้ามานะคะ เห็นไหมเพื่อนน้องผมแดงคนนี้นะคะ
โอ้ตาย ทำไมต้องถีบหัวกันด้วยอ่ะ
น้องผมแดงคนนี้ก็คือน้องอุ้มมี่เองนะคะ แล้วน้องผมเหลืองคนนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
น่าจะเป็น FC นะทุกคนแล้วคือชุดพี่อุ้มแซ่บมากเลยดูดิ
สวยมากเลยเธอ so beautiful มากอ๋อเธอเปลี่ยนชุดแล้วเหรอเนี่ย
เธอไม่ชมฉันเลยนะพี่นุ่น
โอ้โหยูก็สวยเหมือนกันนะอุ้มมี่นะ
ออกแบบลุคแซ่บๆตัวมา
so cute ไง so cute มากเลยไหนดูคิ้วสิ
คิ้วหนูแบบตัวออกตัวลายมากเลยอะพวกนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
คิ้วหนูเหมือนตัวลายนะจริงคุณ
เราจะไปเล่นอะไรที่ไหนกันอย่างไรเมื่อไหร่บอกฉันด้วยนะ
ตรงไปเลย
คือไม่รู้เลยว่า เข้ามาแล้วต้องทำอะไรนี่โรงเรียนปะเนี่ย
ใช่เราย้ายโรงเรียนมาเริ่มใหม่เริ่มเลย
อุ๊ยเราเป็น high school ไงเรามาโรงเรียนแบบ คุณหนูคุณหนูเขาหน่อย
พี่นุ่นรู้ไหมตอนนี้พี่ได้ใส่ชุดทะเลอยู่นะเพราะว่าแบบมันไม่มีรองเท้าไง
เออเหรอพี่ไม่มี
พี่ได้เธอใส่ชุดทะเลเนี่ย
เดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนชุดก่อนเปลี่ยนชุดตรงไหนวะ
กดตรงนี้
เดี๋ยวพี่จะหาชุดที่มันเข้ากับมหาลัยนิดนึงนะคะ เป็นแบบสาวมหาลัยที่พร้อมจะมาโรงเรียน แต่เราจะขออยู่ในธีมคุณลูกคุณหนูนิดนึงละกันนะ เพราะว่าเราอยากเป็นลูก
เอาอัน นี่
คุณหนูมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพี่เลือกเองน้องอุ้มี่
โอ้โห
เอาพี่ขอเป็นลูกคุณหนูที่จะมาโรงเรียนไฮโซไฮโซแห่งนี้นะคะ
เว้ยเอานี้มานั่งนางเหมือนนางเอกนี่
ฉันก็ต้องขอแบบซับซับเบอร์เพราะว่าหนึ่งเลยคือ
แซ่บอยู่แล้วไง
คือเลือกไม่ถูกเลยนะ ชุดแบบเยอะมาก
ว่าแห่แต่ละชุดคือแบบโอ้
ถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยที่มาเล่นเกมนี้บอกเลยต้องชอบแน่ๆเลย เพราะว่ามีชุดให้เลือกหลากหลายมากๆ แล้วก็น่ารักทุกอันเลยนะคะ ถ้าน้องๆมาเล่นนี่บอกเลย ติดใจอะเกมเนี้ยแบบเนี้ยเดี๋ยวพี่นุ่นจะขึ้นไว้ให้นะว่าพี่นุ่นเล่นแบบอะไรนะจ๊ะ
มันมีข้างล่างสุดมันจะเป็นน้องหัวม่วง
ถ้าน้องๆชอบนะ
จะเอาอะไรสรุป
เดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ให้เลย นะจ๊ะ
เออดีไหมเซ็กซี่ดูนะ
ไหนพี่ดูดิ
คนดำๆแบบเนี้ย
อุ้ยสวยนะ
เอานี้แหละวันนี้แซ่บๆดีมา
เออเดี๋ยวพี่เป็นอันนี้ละกัน เป็นลูกคุณหนูที่แบบว่าเออฉันขอ แบบ เท่ๆหน่อยละกันอ่ะขอขึ้นไปบันไดตรงนี้เลยละกันนะคะ มาสิคะอุ้มี่ ตอนนี้พี่ขึ้นบันไดตรงนี้ทัวร์มาแล้ว อุ้ยพี่ไม่ชอบสีดำเลยอ่ะพี่ขอเปลี่ยนหน่อยละกันนะ
โอ้ยเธอจริงเหรอ
พี่อยากได้แบบว่า
มันหนูอะแบบ
สีแบบคุมโทนนิดนึงเออแบบนี้ละกันนะคะ
แต่ว่าเมื่อกี้เห็นรถไฟขับไปแล้วนะไม่เป็นไร
ไป
พี่
ขึ้นไปข้างบนดีกว่า
ทำไมพี่ไม่รอฉันเลยล่ะแล้วเพิ่งย้ายโรงเรียนมาพี่ไม่เห็นรอฉันเลย
โอ้ยดูสิมีเพื่อนด้วยอ่ะเพื่อนทำอะไรเนี่ย
ทำไมผมเหมือนฉันเลย
ส่วนใหญ่เขาจะฮิตผมสีแดง
คนละสีกับเขาไงเอาเขาสีบางของสีแบบเข้มๆแบบนี้นิดนึง
ของหนูสีอะไรนะ
สีแดงอ่อนๆสีแดงบรรจานนั้นออกแดงแบบชมพูชมพูผสม
อุ้ยดูสิผนังเป็นแบบสีแบบพาสเทลอ่ะมันไม่ได้ออกสีฟ้าทีเดียวเลยนะ อะไรอ่ะ
ว้าว
อุมี่อยู่ห้องไหนแล้ว
ลูกคุณหนู ที่แท้จริง
อะ
อัปปะ
ทำไมไม่ย้อมสีผมหน่อยอ่ะแก
ถ้าเกิดยอมก็ยุ่งยาก
เราต้องกลับทะเราต้องกลับที่เดิมจากแก
งั้นเราก็รีบไปกันเลยก่อนที่จะมีคนมาแย่งห้อง
ไป
ขอร้อง
ฉันต้องได้อยู่แถวหน้าของโชว์เลยนะ
นี่หล่อนจะไม่ให้ฉันแบบ
มาดูดิว่าฝั่งเนี้ยเขาทำอะไรกันนะอุ้มมี่
เฮ้ยฉันจะกิน ก็เป็นเกลือ ก็เป็นหอพักเหมือนเดิมครับ
อ๋อเดี๋ยวไปเราลองไปเรื่อยๆดูดิว่ามัน
วันนี้ไปทางนู้นทางนู้นทางนู้นเป็นทางเดินนางแบบไปกัน
ทางไหน
ทางนี้ครับ
ทางเดินนางแบบตรงไหนอะ
เดี๋ยวตรงไปเรื่อยๆก็จะเจอทางตรงเดินนางแบบครับ เดี๋ยวตรงออกไปจากห้องไอ้พวกห้องเนี้ยค่ะออกมาตรงนี้ใช่ไหม เรื่องออกมาโอ้
อุยตาย ชนประตู
เอ้ยมาข้างหน้านี่แหละ
ถ้า พี่นุ่นอะ ถ้ากดเร็วๆเนี่ยชนประตูเลยนะเมื่อกี้
นี่ไงมุมถ่ายเยอะมากเรามายืนตรงนี้ก็ถ่ายรูปกัน นี่ไงนางแบบพอไหม
โอ๊ย
เชอะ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 
ไม่เห็นสวยเลยแก
ชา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  นี่ก็
ดีเรา
ไม่รู้
มาฝั่งนี้ไหม
อ่ะลองดูลองดูตามใจพี่นุ่น
มา พี่จะพาเดินไปเรื่อยๆแบบเดินไปมั่วเลยนะ ถ้าเราหากันไม่เจอเนี่ยเราต้องรีบมาด้วยกันเลยพี่จะขึ้นบันไดไปดูว่ามันมีอะไรข้างบน
ได้พี่นุ่น
ผมมีมาดิ
ข้างบนนี่เหรอ ไหนพี่นุ่น หนูหาพวกนี้ไม่เจอหนูก็เลยนั่งรอพวกนี้อ่ะ นุ่นอยู่ไหนอ่ะ
ผมมีฝั่งนี้
มาละ ว้าย ดูนี่ดูท่าดูดิโคตรเจ๋งเลย
ไป ข้างบนนี้มันมีอะไรกันอีกวะเนี่ยโอ้โห
ไม่รู้
อันนี้ห้องอะไรเนี่ยอุมี่ ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเหรอลองชุดเหรอ ชุดเสื้อผ้าอะไรพวกนี้ปะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับพี่นุ่น
ต่อไปเราจะไปไหนกันต่อดี นี่พี่ว่ามาฝั่งนี้ดีกว่าอุมี่
ฝั่งไหน ฝั่งไหนพี่นี่
นี่เดินออกมาสิ นี่ฝั่งนี้ข้างๆพี่เนี่ย
อ๋อ ครับไปกันไปกันครับวันนี้เห็นท่าหนูเปลี่ยนไปไหม
อุ้ยมันเป็นห้องเดิมๆอ่ะแบบห้องซ้ำๆ
วันนี้เราไปเต้นกันไหม
อุ้ยอุ้มมี่ลงมาข้างล่างนี้ดิ
หรือเปล่า
อุ้มมี่ ลงมาดิ
มาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว ลงมาแล้วเนี่ยเอ้ย
ชึบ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  ไป พี่ว่าเราออกจากตรงนี้ดีกว่า
ไป
อุ้ยอันนี้อะไรสายลุงสวยจัง อุ้ยสวยอ่ะนี่ไงโชว์ที่เราจะมาแสดงอ่ะ
โอ้ พี่นุ่นแต่ขาหนูเบี้ยวแบบนี้จะทำไงอ่ะ
อุมี่สวยมากโอ้โห ขอเสียงตบมือด้วยค่ะ
พี่นุ่น
แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน เชิญเข้ามาที่งานนี้ได้เลยนะคะ อุมี่ทำไมเธอไปนั่งสูงขนาดนั้นนะลงมาดิ
หนูเปลี่ยนท่าไม่ได้มันค้างท่าอยู่เนี่ยพรุ่งนี้ถ้าเกิดเดินก็เดินท่านี้ไปเลยอ่ะ
ก็หนูไปกดเล่นอะไรขนาดนั้น
พรุ่งนี้ก็มาช่วยหน่อยดิ
ช่วยได้ไงล่ะมันคนละเครื่องกันนะเนี่ย
ก็ช่วยเครื่องหนูไง <laughs> เรายืนข้างกันตลอดนะทุกคนเห็นแบบนี้เรารักกันมากเลยทุกคนเห็นไหม
เร็วเร็ว ยังจะไปเต้นอะไรอีกละมั้ง
โอ้ยทำไงดีต้อง
อุ้ยเราเป็นอะไรเนี่ยแสดงโชว์อะ แสดงโชว์ อุ้ยข้างในห้องโชว์มีอะไรไหมอุ้ยข้างในก็มีนะ
โอ้ย แต่งตัวไง
เออใช่ใช่ นี่ฉันต้องแต่งตัวก่อนนะก่อนที่ฉันจะไปแสดงโชว์ได้อะ เพราะว่าฉันเป็น มิสแกรนด์อุ้ยข้างในไม่มีห้องเยอะเลยอะ อุ้ยดูดิห้องเสื้อผ้าเยอะมาก
วันนี้
นี่มีไฟไว้สำหรับถ่ายรูป
หนูกลับมายืนเหมือนเดิมได้แล้วเย้
โปสเตอร์อะไรพวกเนี้ย
พรุ่งนี้เราไปเดินนางแบบกันเถอะเร็วๆเร็วๆ แน่ผู้จัดการเรียกไปเดินแบบแล้ว
ไปไปกันเถอะ ดูห้องนี้สิเราพร้อมที่จะไปเดินแบบแล้วนะเนี่ย
ชุด100
เสื้อผ้าเยอะมากเลยอ่ะฉันเลือกไม่ถูกเลยว่าจะใส่ชุดไหนอ่ะ
มี 228 เครื่องเดี๋ยวฉันเลือกก่อนนะเอาแบบไหนดี
เอาเธอใส่ชุดไหนอ่ะ
ฉันว่าจะเปลี่ยนชุดแล้วล่ะฉันไปเจอชุดหนึ่งสะดุดตามากเลยอะ
เออฉันขอเปลี่ยนบ้าง
ชุดหนึ่งฉันเห็นแล้วสะดุดตาแบบโอ้ ฉันลองแล้วมันเปลี่ยนไม่ได้แล้วมันกวักมือเรียกฉันด้วยนะชุดเมื่อกี้
นี่ฉันใส่ชุดเนี้ยได้ไหม อุ้ยมันไม่เข้ากับฉันเลยอ่ะชุดเนี้ย
เสร็จแล้วจ้า
นี่ชุดนี้เข้ากับฉันแปะ
เข้ามาเลยแล้วเข้ากับฉันป้าชุดเนี้ย
เออเข้ากับเธอมากเลยอ่ะสวยมากเลย
ตัวร้ายไง
ใส่แล้วมันเลิศอะแกไป
แกผู้จัดการเรียกเราบ้างแล้ว
อุ้ยฉันไม่ฉันอยากใส่ชุดแบบราตรีราตรีนิดนึงอ่ะ
เหมือนฉันเหรอ
ขอเป็นแบบเรสเดสยาวอะไรแบบเนี้ยมีปะ
โหยไม่น่าใจเหมือนกันนะกาหาเอาเองแล้วกันนะจ๊ะ ปกติมันจะมีเสื้อแบบสั้นๆนะเนี่ยที่ฉันหาเจอคนแรกนี่คือบุญฉันเลยนะเนี่ย
ฉันขอดูก่อนแล้วกันนะว่ามีไหม
เอา
โอ้ยเหนื่อยจัง
โอ้ยแกเหนื่อยอะไรเนี่ยคนดูเรียกเฮ้ยเฮ้ยพี่ลี่ล่าเลยเหรอ
ฉันกำลังไปฉันกำลังไป
นี่แหละได้แล้วแกไปกัน
อ๋อถ้าใส่ชุดนี้แล้วกัน
แกไปก่อนแล้วกันฉันไปทีหลังว่าฉันก็เป็นน้องแก
ตื่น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 สวัสดีค่ะ
อยู่ที่แก
สวัสดีค่ะ
เดินกลับมาเดินกลับ
มาแล้วนะคะ
เดินกลับมาเดินกลับมา
วันนี้เราก็จะมาแสดงโชว์นะคะ ถ้าแขกผู้มีเกียรติทุกท่านรอชมได้เลยนะคะ
เดินกลับมาเดินกลับมา exit
ตึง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 
exit ก่อนเลย มาแล้วใช่ไหมเนี่ย
มาแล้ว แกไปเลย
สวัสดีค่ะผู้มีเกียรติทุกท่านเอาใจแล้ว
แอบดูหลังเวทีดีกว่า
สวัสดีค่ะผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้ก็บอกดิฉันดีใจมากที่ได้มายืนถึงจุดของมิสแกรนด์ครั้งนี้นะคะ
นางพูดมากเหมือนกันนะเนี่ย
โปรดเลือกให้ดิฉันด้วยนะคะแต่ไม่เลือกให้ยายหัวชมพูนะคะ ขอบคุณค่ะ
เดินมาเร็วๆสิ
เขาเดินมาเร็วเขาก็ด่าฉันตายสิ
นี่แกเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
โอ้โหคนเชียร์ดังกว่าแกอีก
คนเยอะมากเลยอ่ะแก ฉันตื่นเต้นมาก ไปเปลี่ยนชุดกันดีกว่า เราต้องมีงานต่อไปนะ
งานต่อไปงานอะไรเนี่ย
ไม่รู้
เขาบอกว่าธีมนี้ออกฮาโลวีน
นี่เธอข้างในนี้มาแต่งหน้าแล้ว
แต่งหน้าอะไรเนี่ยอุ้ย กูเกิดมัวเสือเลย
มาเลยแก เสียงนกกลุงหัวจุกมันริกลึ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 กโอ๊ยแกเปลี่ยนชุดเสร็จเร็วจัง
ยังไม่เสร็จหรอก
มาเนี่ยฉันจะแต่งหน้าก่อน
โอ้ยแกแต่งนานแล้วเกินนะ
เออ ชุดต่อไปเขาต้องโชว์แบบธีมแบบฟุ้งฟิ้งอ่ะ
ฟุ้งฟิงกระดิ่งแมว ฉันไม่มีหรอกชุดฟุ้งฟิงกระดิ่งแมว อีกชุดราตรี ตีเข่าเตงเนี่ยโป๊กโป๊ก
เอ้า ดูธีมนี้ได้ไหม
ฮะ
เนี่ยธีมเนี้ย
ฉันว่าเลิศได้
พร้อมแบบไปทะเลมากเลยโชว์ขายกระเป๋าให้เขาด้วยเนี่ย ถ้ากระเป๋าใบเนี้ยขายได้อะฉันจะได้รับ เงินจำนวนมากเลยนะ
แกนี่พูดไปแค่เขากรี๊ดแกก็ได้เงิน
แล้ว ฉันไปก่อนนะฉันไปก่อนนะ
แกไปก่อนเลยฉันหาชุดสวยๆก็
เออฉันต้องขายกระเป๋าใบเนี้ยให้ได้อ่ะ ถ้าขายกระเป๋าใบนี้ได้ได้เงินมากมายนะ
แกรอฉันด้วยสิ
one two three เปิดตัวกระเป๋าใบใหม่ สวัสดีค่ะ ทุกๆคนดูสิคะ นี่คือกระเป๋าใบใหม่นะคะ สวยมากเลยนะคะ เปิดตัวเป็น Limited Edition สามารถใส่ไปทะเลได้ ไปเดินห้างดูหนังชมวิวไปไหนก็ได้เลยนะคะ
เดี๋ยวก็พูดมากแล้ว
สวยมากเลยนะคะกระเป๋าใบนี้ค่ะ สนใจก็ติดต่อพนักงานเราได้เลยนะคะ
ฉันเสียงกูแล้วนะ เดี๋ยวเข้ามาได้แล้ว ไอ้ฉันนี่กระเป๋าเหมือนกันเห็นไหมเห็นไหม
นี่เธอมาแล้วมาแล้วตื่นเต้นมากเลยไปตัดมาเลย
สวัสดีค่ะนี่คือกระเป๋าตัวใหม่จาก Limited Edition ประมาณแค่ 1,000 บาทเองนะคะ ถูกสามารถเดินไปไหนก็ได้อย่างเช่นเวลาออกเดทหรือไปกางเต็นท์เนี่ยค่ะต้องเอาไปด้วยเลยค่ะทุกคนอย่าลืมซื้อกันด้วยนะคะที่แบรนด์ Legislation ค่ะ ไหนแก โอ้ยทำไมตัวท้ายฉันวิ่ง
อุ้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็วอุ้ยถ่ายแบบเสร็จแล้วดีมากๆเลยอะแก
ความจริงฉันวิ่งเร็วมากเลยต้องมาเดินช้าๆกระติ๊กกระต้อยเนี่ยไม่เข้าใจเลย
มามามาแกมาตรงนี้กันดีกว่ามาถ่ายรูปจบกัน
ถ่ายรูปจบแล้วแล้วก็กลับเปลี่ยนชุดเป็นหัวแดงเหมือนเดิมแล้วก็กลับบ้าน
แล้วก็ปิดคลิปไง
ใช่ มาเธอรีวิ
โอเค รูปสุดท้าย
วกระเป๋าตัวเองก่อน
ชุดไหนดี
ให้เลือกชุดอีกแล้วเหรอ
ใช่ก็ลุคสุดท้ายแล้วไงมาถ่ายรูปกันไง อะ
ตีมอะไรนะ
ก็ธีมเจ้าหญิงคุณหนูลูกคุณหนูนี่แหละ
อ๋อลูกคุณหนูลูกคุณหนู
เกาหลีเกาใจอะไรแบบเนี้ย
เกาหลีเกาใจชุด
อุ๊ยชุดฉันยังไม่เลิศ
แบบนี้ หนูรักรักสิ
โอ้ได้แล้ว
ฉันก็เหมือนกันค่ะ
มา ตินติน
เธอต้องอยู่ด้านหลังฉันแล้วฉันต้องอยู่ด้านหน้าเธอ เธอหันหลังใส่ฉันแล้วฉันก็หันหลังใส่เธอ
เอามายืนตรงๆหน่อยสิ
นี่เธอนี่เราต้องเดิน หันใส่ ฉันต้องเดินเดี๋ยวนะเธอ
โอเคค่ะน้องๆสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะพี่นุ่นกับน้องอุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าใครชอบคลิปวิดีโอในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่นุ่นกับน้องอุ้มทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ
และกดแชร์กด subscribe บายบายค่ะพี่น้องชาวไทยทั้งหลาย อีตานา
บ๊ายบายนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายนะคะ
อีตานาอีตานา
บ๊ายบายนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อีตานา อี
Subscribe ด้วยนะ
เตอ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 